สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันศุกร์ที่ 22 เมษายน 2022 วันนี้มีหลาย FUD มาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งมันอาจจะอธิบายถึงเหตุผลที่ทำให้ตลาด Cryptocurrency และตลาดหุ้นเนี่ยแดงเดือดพอสมควร FUD เดิมๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประธาน Fed นะครับ พูดถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ข่าวจากสหภาพยุโรปตอนนี้กลับมาร้อนแรงอีกครั้งเพื่อนๆ ในเรื่องของการที่เขาจะมาแบนการขุดหรือการเทรด Bitcoin รวมไปถึงวันนี้นะครับมีข่าวเกี่ยวกับ คุณไมเคิลเซเลอร์นะครับจาก MicroStrategy มันมีคนไปแบบปล่อย fake news ว่าเขาแบบเทขาย Bitcoin เพื่อนๆ เอาเรามาพูดถึงข่าวแรกกันก่อนนะครับ ข่าวแรกวันนี้มีคนพูดถึงกันเยอะมาก ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ย 0.5%นะครับสำหรับ FOMC ครั้งต่อไป หัวข้อข่าวแต่ละอันนะเพื่อนๆก็เนี่ยนะฮะบอกว่าตลาดโลกและ Wall Street ตอนนี้ร่วงเลยหลังจาก Fed ประกาศว่าจะมีนโยบายที่แข็งกร้าวขึ้น เพื่อที่จะมาต่อสู้กับวิกฤตเงินเฟ้อ อีกอันหนึ่งก็บอกนี่นะครับ Fed Chairman Jerome Powell เนี่ยบอกว่าการเพิ่มดอกเบี้ยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมาะสมในครั้งต่อไปนะเพื่อนๆ คือเมื่อวานนี้นะเพื่อนๆท่านประธาน Fed เนี่ยนะฮะท่านไปประชุมธนาคารกลาง ไปตัวแทนของธนาคารกลางนะครับ ประชุมหารือเศรษฐกิจโลกกับ IMF นะครับ แล้วท่านก็พูดว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุม Fed ครั้งต่อไป นั่นก็คือ 3-4 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะเพื่อนๆ ข่าวนี้มันก็เป็นอะไรที่ วงการ Cryptocurrency ทั้งบน Reddit บน Twitter และบนโลกโซเชียลเนี่ยมองว่านี่มันเป็นเรื่องเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยตลาดเนี่ย price in แล้วนะครับ ตลาดหุ้นก็พูดไปเหมือนกันว่า ราคาของหุ้นแต่ละตัวตอนนี้ก็เหมือนกับเตรียมรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ Fed อยู่แล้วนะครับ ก็นี่ก็คือไฮไลท์ของวันก็ว่าได้นะเพื่อนๆทำให้ตลาดค่อนข้างยาแดงเดือดพอสมควรนะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยแม่งพูดกันเลยนะเพื่อนๆ คิดยังไงกับตรงนี้คอมเมนต์เข้ามานะครับ ข่าวต่อไปจะมาพูดถึงสหภาพยุโรปนะครับ ล่าสุดเนี่ยมันมีการถกเถียงกันในสภาของสหภาพยุโรป ว่าด้วยการผลักดันกฎหมายที่จะมาบังคับ การแบนการขุด Bitcoin เพื่อนๆ คือโดยทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นการ ดีเบตกันเป็นการแบบโต้เถียงกันในสภาคล้ายๆกับระหว่างฝั่งรัฐบาลกับฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ หัวข้อข่าวนี้เขาบอกว่าทางการสหภาพยุโรปกำลังคิดที่จะแบนการเทรด Bitcoin เพื่อที่จะผลักดันกฎหมายห้ามขุด ฟังดูแล้วอาจจะงงนะเพื่อนๆ คือพูดง่ายๆว่า เขาแบบ ขุดได้แต่จะแบนเทรดอะไรประมาณนี้นะฮะหรือว่าเทรดได้แต่จะแบนขุดนะครับ และที่มันเป็นไฮไลท์ของข่าวนี้เนี่ยเพื่อนๆคือมีเจ้าหน้าที่ของสหภาพยุโรปท่านหนึ่งเนี่ยท่านหยิบยกตัวอย่างออกมาบอกว่า Ethereum กำลังจะย้ายไปเป็น Proof of Stake เพราะชุมชนของเขาเรียกร้อง Proof of Stake นะฮะ ถ้า Ethereum สามารถทำได้ เราก็อาจจะใช้ข้อกฎหมายบังคับให้ Bitcoin ทำได้เช่นกัน นะเพื่อนๆ เขาบอกว่าเราควรปกป้องเหรียญที่ให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม เราไม่จำเป็นจะต้องปกป้องชุมชน Bitcoin นะครับ ซึ่ง มันก็เป็นอะไรที่ทำให้ชุมชนคริปโตค่อนข้างจะงงนะฮะเขาพูดถึงมีการ จะผลักดันให้ Bitcoin มาเป็น Proof of Stake นะครับ แถมยังมีท่านหนึ่งบอกว่าอย่างนี้เราแบน การเทรดเหรียญที่เป็น Proof of Work เลยดีไหมนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆมันเป็นการเหมือนกับประชุมสภาแล้วมีการถกเถียงกันแน่นอนเนี่ยสายข่าวก็ไปดึงคำพูดที่มันเป็นเข้มๆออกมาเนี่ยนะฮะแล้วก็มาตีพิมพ์ ซึ่ง นักการเมืองเหล่านั้นเนี่ยนะฮะหลายคนก็มองว่าไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของ Cryptocurrency เลย แล้วก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของพลังงานที่มาใช้กับการขุด Bitcoin และการประยุกต์ใช้พลังงานสะอาดที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเลยนะครับเขาไม่รู้เลยเขาไม่ดูเลยว่าพลังงานต่างๆนี้มันมี improve มากขึ้นมี improvement มากขึ้นนะครับเขาพูดแต่จะกดให้มีการแบน proof of work อย่างเดียวเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่ง FUD ที่กลับมาร้อนแรงนะครับ ต่อไปจะมาพูดถึง Blockchain Association ในสหรัฐอเมริกาเพื่อนๆ Blockchain Association เนี่ยก็มีหลายประเทศนะครับ หน้าที่หลักๆก็จะมาส่งเสริมนะครับ หน้าที่ของสมาคมก็คือส่งเสริมสนับสนุนระบบนิเวศของ Cryptocurrency ผลักดันนวัตกรรมใหม่ๆของวงการ Cryptocurrency ล่าสุดเพื่อนๆ Binance.us เขาออกมาประกาศถอนตัวออกจากสมาคมนะครับ เขาบอกว่าการถอนตัวครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะไปทำที่เขาเรียกว่า Government Affairs Team นะครับ หรือพูดง่ายๆว่าสร้างทีมงานกับส่วนราชการเพื่อนๆ ฟังดูแล้วอาจจะงงนะครับ คือสรุปง่ายๆก็คือเขาจะไป ร่วมทีมกับกลุ่ม Lobbyist ในวอชิงตันดีซีนะครับ คือในสหรัฐอเมริกาเนี่ย Lobbyist ถูกกฎหมายนะเพื่อนๆ มันจะมีกฎระเบียบที่แบบ เข้มงวดที่ คล้ายๆกับว่า คือการให้เงินกับนักการเมืองเนี่ยแน่นอนผิดกฎหมายนะฮะ แต่มันอาจจะมีช่องโหว่ที่ว่า คุณอาจจะยกตัวอย่างนะอาจจะซื้อป้ายหาเสียงได้นะครับอาจจะมีการผลักดันนักการเมืองที่คุณต้องการให้เข้าไปนั่งในสภาได้ถึงระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าในสหรัฐอเมริกาก็มีคล้ายๆประเทศไทยเพื่อนๆ การให้เงินนักการเมืองห้ามเกิน10ดอลลาร์นะครับการให้กระเช้าห้ามเกิน35ดอลลาร์อะไรประมาณนี้เพื่อนๆนี่การยกตัวอย่างนะครับทีนี้ถ้าเพื่อนๆจำได้ล่าสุดพี่ตีซีซีแกเคยออกมาทวีตแกบอกว่า นี่นะครับ damn looks like we need to do our share ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับเมื่อ สัปดาห์ที่แล้ววันที่11เมษายนนะเพื่อนๆและแกก็ยกตัวอย่างมาว่าดูซิ Coinbase เขามีการล็อบบี้เนี่ยนะฮะมีล็อบบี้26 คนนะครับมีการใช้เงินในการล็อบบี้เนี่ย1,500,000 ดอลลาร์สหรัฐเช่นกันกับ Ripple Labs ก็มีการล็อบบี้นะครับล้านกว่าดอลลาร์สหรัฐ Blockchain Association ก็มีการล็อบบี้นะครับ Stellar Development นะครับ Stellar Lumen ของเราก็มีการล็อบบี้ยาวไปจนถึง Digital Currency Group คือพูดง่ายๆตรงนี้เพื่อนๆ พี่ตีซีซีแกต้องการจะเข้าทางตรงเลยแกคงแบบเบื่อหน่ายกับนโยบายรัฐที่มันมาทำ FUD มาทำให้ ความเสถียรภาพบนตลาด Cryptocurrency มันน้อยลงเพื่อนๆแกก็อาจจะแบบฟอร์มทีมที่มา แบบเป็น lobbyist ทีมที่แบบว่าระดับเดียวกับอาจจะประมาณ Coinbase ก็ได้เพื่อนๆ Coinbase เขามีทีม 26 คนนะครับทีมเหล่านี้บางทีก็เป็นบุคคลบางทีก็เป็นนิติบุคคลนะเพื่อนๆเขาก็ทำหน้าที่ในการผลักดันพูดง่ายๆว่านักการเมืองที่เขาอยากให้เข้าไปนั่งในสภาเพื่อที่จะ ทำให้ผลประโยชน์ของ นิติบุคคลบริษัทหรือธุรกิจนั้นๆเนี่ยคือไปในทางเดียวกันคือนักการเมืองก็ได้ประโยชน์ผมก็ได้ประโยชน์แต่ว่าเราไม่ เหมือนกับข้ามเส้นอะนะข้ามเส้นที่ว่าแบบใต้โต๊ะอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับทั้งนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็น binance.us นะเพื่อนๆก็ต้องจับตาดูกันนะครับ ต่อไปมาพูดถึง binance.com binance.com เขาประกาศยุติการให้บริการบัญชีของลูกค้าในรัสเซีย ที่อยู่ในรายชื่อการคว่ำบาตรจากสหภาพยุโรปนะเพื่อนๆ ก็ตรงนี้เป็นอีกข่าวเก่าเล่าใหม่ซึ่งอยู่ดีสื่อข่าวก็ออกมาตีพิมพ์เรื่องนี้เพื่อนๆถ้าจำกันได้พี่ตีซีซีแกเคยบอกแล้วนะครับว่า ไอการคว่ำบาตรต่างๆแล้วก็การปิดบัญชีของลูกค้าที่มีรายชื่ออยู่ในการคว่ำบาตรของรัสเซียเนี่ยแก control ไม่ได้นะครับแกทำงานกับหน่วยงานภาครัฐ สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่ทางเลือกของ Binance แต่ว่ามันเป็นข้อบังคับที่เกิดขึ้นจากนโยบายรัฐในประเทศนั้นๆหรือองค์กรนั้นๆอย่างในกรณีนี้ก็คือสหภาพยุโรปนะเพื่อนๆหลายคนไม่พอใจกับตรงนี้นะครับ และอีก FUD หนึ่งเพื่อนๆ อีก FUD หนึ่งที่มีคนพูดถึงกันเยอะนะครับ มันมีคนเข้าไปปล่อยข่าวว่า MicroStrategy เขาขาย Bitcoin นะฮะ นี่นะครับบัญชีนี้นะมีคนพูดถึงกันเยอะนะเพื่อนๆเขาบอกว่าผมเพิ่งรู้นะว่า MicroStrategy ขาย Bitcoin ไหนคุณ Michael Saylor บอกว่าจะไม่ขายไง แต่เมื่อวานนี้เท Bitcoin ไป 1,500 Bitcoin คือตรงนี้นะเพื่อนๆ หัวข้อข่าวนี้เขาก็พูดนะเขาบอกว่าเนี่ยมันมีข่าวลือว่า MicroStrategy เท Bitcoin นะฮะ ทั้งที่ข้อมูล on chain เนี่ยมันไม่ตรงปกนะครับ มันก็มีการเถียงกันไปเถียงกันมาในโลกโซเชียลในส่วนใหญ่ใน Twitter นะว่าอันนี้เป็นของ MicroStrategy บางคนก็บอกอันนี้ไม่ใช่ของ MicroStrategy นะ หรือว่าถ้าใช่เนี่ยเขาไม่ได้เทขายนะครับ มันก็เป็นดราม่าที่หลายคนพูดถึงกันนะฮะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ย มันจริงๆผมว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่ใหญ่โตกว่านี้เพื่อนๆ มันต้องเป็นเรื่องใหญ่ ส่วนตัวผมไม่คิดว่าคุณ Michael Saylor ขาย Bitcoin นะ แกออกมา advocate ออกมา Pow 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 เลยว่าไม่ขาย Bitcoin เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ความเป็นไปได้ว่า MicroStrategy หรือคุณ Michael Saylor เนี่ยแกเล่นพิเรนอะไรหรือเปล่า คอมเมนต์กันเข้ามานะเพื่อนๆ อีกอันนึงนะครับ ข่าวสุดท้ายจะมาพูดถึง Tron นะเพื่อนๆ Tron เขาเตรียมสร้าง stablecoin ที่ชื่อ USDD นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบของ algorithmic stablecoin นะฮะ แล้วก็วางแผนที่จะระดมทุน 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อที่จะมาหนุน stablecoin ของเขา แทบจะทุกคอมเมนต์ในชุมชนคริปโตก็พูดไปในเสียงเดียวกันว่านี่ไงเลียนแบบ Terra เลียนแบบ UST เลียนแบบ Do Kwon นะครับ ก็คุณจัสตินซันเพื่อนๆ แกดราม่าเยอะในสมัยก่อนนะครับ ใครที่ ถือเหรียญ Tron และตามในเรื่องของคุณจัสตินซันเนี่ยก็คงจะรู้กันดีนะเพื่อนๆ จริงๆ Tron เนี่ยเป็นเหรียญแรกๆเลยนะที่ผมถือและถือปริมาณเยอะมากเลยนะในสมัยก่อนแล้วก็ขายหมูไปเพียบเลยนะเพื่อนๆ คิดยังไงกับข่าวนี้นะครับTron จะทำ algorithmic stablecoin มาสู้กับ Terra เนี่ยน่าจะยากนะเพื่อนๆ แต่ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ FUD ทั้งหมดนี้อย่างที่เรียนนะฮะมันเป็น FUD เก่าเล่าใหม่ เพราะนั้น อย่าเอามาทำให้เสียหัวเพื่อนๆนะครับ พื้นฐานของแต่ละเหรียญเนี่ยยังเหมือนเดิม แล้วก็เชื่อว่าวงการ Cryptocurrency ของเรามีทางออกนะฮะสถาบันการเงินต่างๆ ก็เราพูดกันแทบจะอาทิตย์ละ 3 ครั้งเพื่อนๆ นับวันยิ่งจะมีจำนวนมากขึ้นที่เข้ามา อยู่ในวงการ Cryptocurrency นะครับ เข้ามา adopt ใช้เข้ามาเปิดให้นักลงทุนของเขาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ETF ล่าสุดเกิดขึ้นในออสเตรเลียนะครับ ทั้ง Bitcoin และ Ethereum Spot ETF แล้วสหรัฐอเมริกาก็เริ่มมีข่าวแล้วเพื่อนๆว่า Bitcoin Spot ETF ความเป็นไปได้มันสูงมากๆในปีนี้นะครับ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไป วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวัน เช่นเคยนะเพื่อนๆ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม